ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณดวงเดือนบ้านบึงอ้อ น้องดวงเดือน พอดีลูกโทรมาให้เอา กระเป๋าเดินทางไปให้ก็เลยต้อง หยุดไว้เวลา6 เดือนก่อนกรุณาเพิ่งทำการผ่าตัดมาได้3 เดือนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะยาวไปถึงบ่ายค่ะขอบคุณครอบครัวชาวสวนขอบคุณคุณครูกิ่งมัดซีดอยกำเนิดด้วยค่ะ ขอบคุณคุณอุบลสอนภักดีวันค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณการกดไลค์กดหัวใจสำหรับทุกคนที่มีให้กันนะคะ ขอให้หายไวๆค่ะคุณครู ส่งหัวใจรัวๆให้เลย คุณครูมัตซีดอยกำเนิดสวัสดีทุกท่านนะคะเพราะว่าคุณครูมัตซีมองไม่เห็นคอมเมนต์อยู่แถวไหนเอ่ยนี่กรุณากำลังจะเดินทางไปค่ะ ซอยทองหล่อ บ้านก็อยู่แถวบางครั้ง สำหรับผู้สูงอายุมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันมาแล้วมันก็จะมาเป็นเซตเลยค่ะมีของแถม ค่ะกรุณากำลังเดินทางอยู่บน ถนนสุขุมวิทที่จะไปทองหล่อ เพื่อให้ AI เปิดค่าการมองเห็น ขอบคุณมากๆเพื่อนๆทุกคนที่คอยขอบคุณทุกคนค่ะร้อนๆพักเบรกครับ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมอบให้กันตรงนี้ค่ะ เหลือเวลาแค่6 นาทีค่ะนาเข้าใจดีเลย ยังเข้าใจอยู่ว่าคิดอยู่ว่าน้องนกเอาเวลาไหนไปหลับไปนอน ยายจะยายชื่อยายอะไรแกท็อปใช่ไหม <laughs> นั่นค่ะคลิปนั้นก็ปังกำลังใจที่มอบให้กันทุกคนค่ะ ผ่านตรงนี้กรุณาก็เลยไม่แน่ใจว่า มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่เพราะกรุณา คิดจากคะแนนที่กรุณาขอ ให้เงินทองไหลมาเทมาอย่าได้มีอุปสรรคใดๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะเงินทองใจหวังนะคะ กรุณาไม่ ขอ รับคำอวยพรจากคุณครูกิติมาด้วยเพราะว่ากรุณาก็ จ่อแล้วใกล้ถึงฝั่งมองเห็นฝั่งอยู่แค่เอื้อมแล้วค่ะ จะเป็นขบวนเลยค่ะสำหรับโลกสำหรับผู้สูงอายุขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณกำลังใจที่มอบให้กันค่ะ ออนุมามูลปา สายสำ จากบ้านมาไม่ไกลเลย เราวิ่งมากี่กิโลละ ใช้เวลา23 นาที บนขยับได้ บนเทศทางบนถนนสุขุมวิทค่ะ ดวงเดือนบ้านบึงอ้อ สวัสดีค่ะกรุณาทำไมไม่ถือโทรศัพท์และเดินไล่ครอบครัวชาวสวนนะคะมาเป็นตัวแทนของครอบครัวชาวสวนค่ะเอิร์ธแฮร์คัทบิวตี้สวัสดีพี่ดวงเดือนนะคะ วิทย์ กดไลค์กดคอมเมนต์ให้เขาค่ะถ้ามีโฆษณาที่ต่อท้ายคลิปที่เป็นโฆษณาลันค่ะเพราะเราต้องเกี่ยวก้อยกันจับไม้จับมือกันเดินบนถนนเส้นนี้ไปอีกยาวไกลค่ะ ก็กรุณาเพิ่งได้เข้าไปดูคลิปเดียวค่ะสำหรับของมึงอ้อสวัสดีสายสัมพันธ์สวัสดีน้องพรครับ วางไว้ก็ได้ ปิดเสียงแล้วก็วาง ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณประสิทธิ์ล้อมวงไพศาลขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ กรุณามีโรคประจำตัวอย่างอื่นด้วยเลยต้องพยายามรักษาตัวเองตรงนี้ขอบคุณค่ะไปข้างนอกมาค่ะแม่ไม่เป็นไรค่ะน้องออนสวัสดีแสงเดือนสีภัยค่ะ พ่อนนท์แม่อ้อชาแนล2 วันครับใช่ไหมคะต้อง ดูจากผู้รู้ค่ะน้องแตงโมขอบคุณพ่อนนท์แม่อ้อชาแนลค่ะเดี๋ยวผมจะจงผ่านนะครับขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณพ่อนนท์แม่อ้อน้องวินเนอร์กรค่ะครอบครัวชาวสวนจำลองมาลัยศรีค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณกำลังใจที่มาส่งมอบให้กันค่ะ ผ่านตรงนี้กรุณาก็เลยไม่แน่ใจว่า มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่เพราะกรุณา คิดจากคะแนนที่กรุณานะคะคุณปานิสาบุราลักษ์ค่ะ ดูคลิปเสร็จก็ดูโฆษณาดูโฆษณาให้ถูกวิธีดูโฆษณาให้เพื่อนได้รับถนนสุขุมวิทเพราะมันเป็นเส้นทางที่รถติดค่ะ ดวงเดือนบ้านบุอ้าถึงแล้วเลี้ยวเข้าถนน แล้วก็เช็คหลังบ้านตัวเองบ้าง ไปแค่ซอยทองหล่อนี่เองค่ะ พอดีลูกสาวเขาจะเอากระเป๋าเดินทาง เขาจะไปฝากฝังให้เพื่อนๆว่า ช่วยวนคลิปให้กรุณาด้วย เพราะว่ากรุณาจะได้ถึง น้องหน่อยวรพัฒน์ค่ะยายท็อป ที่คอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้กรุณามาโดยตลอดค่ะทำให้กรุณามีวันนี้ ฝั่งโขงแมวล่าแมวล่า ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะ แสงเดือนสีไพรขอบคุณค่ะแม่ป้อมก็คือจะไม่ลืมทุกคนค่ะไม่ลืมทุกคนเลย แม่ป้อมก็เป็นยังสีไพรสวัสดีจ้าคุณปานิสาค่ะคุณปานิสา สวัสดีคุณแสงเดือนสีไพรด้วยค่ะสวัสดีทุกคนในห้องไงก็เป็นอย่างนั้นของแม่ป้อมก็อย่างนี้ในชีวิตจริงแม่ป้อมก็เป็นคนแบบนี้ คนเรามันไม่สามารถทำฝืนตัวเองได้ที่จะทำที่ไม่ใช่ตัวตนของ สำหรับ กำลังใจที่มอบให้ขอบคุณมากๆเลยค่ะกรุณาก็คิดว่า ก็ไม่ รถขยับทีแล้วค่ะกรุณาก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองค่ะในการขึ้นไลฟ์สดเพราะว่ากรุณาใกล้ มองเห็นฝั่งแล้วเพราะฉะนั้นกรุณาก็ต้องผลักดันตัวเอง ไม่ทราบว่าถ้าเห็นยี่ห้อรถมันจะเป็นการผิดกฎไหมเอ่ย จะได้เอาเวลาไปดูคลิปไปดูโฆษณาให้เพื่อนๆได้อย่างเต็มที่2 ชั่วโมงในการดูคลิปดูโฆษณาก็บนกรุณาว่ามันจะช้ากว่าก็ขอโทษขออภัยนะคะถ้าเอ่ยชื่อเอ่ยนามใครไม่หมดเดี๋ยวกรุณาจะไปเปิด ปกติถ้าเดินทางกรุณาไม่ค่อยชอบยายท็อปใช่ค่ะยายท็อป แล้วก็น้องหน่อยวรพัฒน์ด้วยใช่ไหมคะ อบอุ่นมากมีประสบการณ์ว่าอะไรผิดอะไรถูกมาแล้ว น่าจะผ่าน stream สะสมคะแนนไปได้ในเร็ววันค่ะก็จะได้ เบาแรงตรงนี้ไปก็จะได้เอาเวลาในการไลฟ์ของกรุณาไป ให้คนอื่นที่ยังไม่ผ่านทำหน้าที่ตรงนี้ก่อนนะคะค่ะอย่างเดียวเราต้องผลักดันตัวเองด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณน้องนกสุมารีสาวหัวตะพานนะคะหารจานด่วน ที่ทำให้กรุณามีวันนี้ขึ้นมาขอ ให้เงินทองไหลมาเทมาอย่าได้มีอุปสรรคใดๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะเงินทองมาค่ะ เพื่อนๆคอยเป็นกำลังใจคอย support กรุณามาตลอดขอบคุณน้องออนอุมามูลปา5 ทุ่มเที่ยงคืนก็เจอบางทีตื่นมาตี 1 ตี 2ก็เจอ สวัสดีค่ะสายสัมพันธ์สองน้องแตงโมขอบคุณพ่อโนนแม่อ้อ Channel ค่ะเดี๋ยวผมจะต้องผ่านนะครับขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณพ่อโนนแม่อ้อเวลา6 เดือนก่อนกรุณาเพิ่งทำการผ่าตัดมาได้3 เดือนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะยาวไปถึงบ่ายคุณ AI ขอบคุณบริษัท Facebook ไม่มีใครเข้ามาก็พูดไปเพื่อให้ AI เปิดค่าการมองเห็น ขอบคุณมากๆเพื่อนๆทุกคนที่คอยเปิดบ้างหยุดบ้าง ไม่ใช่คนพูดเก่งถ้าไม่มีคอมเมนต์เพื่อนเข้ามาบางทีกรุณาก็ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ คุณบุญ ก็กรุณาเพิ่งได้เข้าไปดูคลิปเดียวค่ะสำหรับของสุมารี เป็นคนที่จริงใจกับเพื่อนๆจริงๆค่ะ จริงใจกับลูกบ้านมากๆเลยค่ะ เข้าใจเลย ดวงเดือนบ้านบึงอ้อ สวัสดีน้องสุมาลีค่ะ ดวงเดือนบ้านไปที่คอนโดใช่ไหมคะ เพราะว่ากรุณาต้องใช้มือสองมือ